น่ะเขาเอิ้นต้นอิหยัง
ต้นยางบ่เลย
บ่แม่น
อืม
ผู้เอาไปปลูก เทื่อแรกในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
อืม ป๊าดงามเนาะ
ดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย
อืม อืม
เต็มอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
อืม
พอยามฮ้อนมากกับดอกเหลืองๆเขาเอิ้นดอกอีหยัง
เนี่ย
ดอกคูณ
ที่มัน ฮะ
ดอกคูณดอกคูณ
ดอกคูณ
เออดอกคูณดอกคูณเขาก็เฮ็ดอันซีนนะกันเนี่ย
อืม
เป็นถนนนั่น หลังหลังมอ
อืม
ปัญญามันแรงเนาะมันก็ยังงามเนาะ
เอาแต่นี่บ่ขึ้นจักต้นเขาก็
อืม
สน
อยากมีคือกับเมืองไทยคือกัน
เอ๊ะต้นไม้ต้นน้อยต้นใหญ่เนาะมันมีต้นน้อยก็มี ต้นใหญ่ก็มีอีกความ
นี่แล้วอยู่จังซี่มันต้องมีอยู่นำป่าไม้ถ้าบ่มีป่าไม้
ต้นไม้เมืองหนาวเยอะแยะมากเลยค่ะสวยมาก
นี่ต้นสน
อ
สนก็สนเลยืเนาะ
โอ้บอกเย็นเจี๊ยเลยเข้ามาเนาะ
มอืมงาม งามมาก เริ่มแรก ห้องน้ำก่อนค่ะ <laughs> อ๋อ ก็จะมี ศาลาให้พักนะคะ เดี๋ยวนะเรามาดูว่า อะไรเป็นอะไรนี่ อืม นี่ไง นี่ไง บุญปิติ อ่า อืม อืม นี่ไงคะ อ่านซิอ่านซิ อืม โอเค ไป เราจะเดินกันต่อ และที่นี่ก็มีขยะแลกบุญด้วยนะคะ ก็จะมี การทิ้งเฉพาะพลาสติกและขวดน้ำ อืม อ่า ศาลานี้ คงจะเป็นศาลาให้ ให้ญาติโยมได้มาพักพิงค่ะ โอ้ อากาศเย็นสบายดีอยู่นะ เดี๋ยว ขึ้นไปก่อน คนมาเยอะเหมือนกันนะคะนี่ พระธาตุชัยภูมิ ขึ้นไปขึ้นไป อ๋อ อะไร มีช้างด้วยนะคะ ก็เหมือนกับที่ ป้ายบอกว่า ระวังช้าง ช้างเยอะมากค่ะ แต่ว่าเป็นช้างปั้นนะคะ ช้างปั้น อืม อืม สวยสวยสวย อืม สวนสุรางชยาค่ะ ช้างเยอะแยะเลย ช้างปั้น <laughs> ทางขึ้นค่ะ ทางขึ้น มีม่องเซาเมื่อยก็คืออ่าสถานที่พักเหนื่อยนะคะ <laughs> โอ้แปลกดีเว้ย พระธาตุชัยภูมิอ่าทำเป็นอ่าผ้าขาวม้า สไตล์ล้านนา โอ้ งามงามงาม ต่อบูนคอฟฟี่
ของพวกของทางวัดนะ
อ๋อ ก็จะมีร้านค้าสวัสดิการด้วย
ใจ
อืม
ได้อะไรต่างๆที่ทำให้เรา
พระราชมหาเจติยาภิบาล
ทางกายก็เห็นใจก็เห็นพระธาตุชัยภูมิ
อื ม
นี่แหละแล้วที่สำคัญใจมันเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะโยมนะ
งามมาก สวยมาก สุดยอด
เวลาที่เราเห็น
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
การแสดงออกทางกายทั้งวาจาทั้งความคิดทั้งการกระทำต่างๆเนี่ย
อ่า ที่นี่คือ
มันเป็นสิ่งที่ส่งออกมา
พระธาตุชัยภูมินะคะ
ส่งออกมาแสดงออกมาจาก
อยู่ที่อำเภอแก้งคอ
สภาพในจิตใจของคนคนนั้นนะโยมนะ
อ่าก็อาจจะเข้ามา
ถ้าเราเป็นคนมีจิตใจดีเนี่ยเราสามารถที่จะแสดงออกคำพูดก็ดีรอยยิ้มก็ดีคำพูดก็ดีความคิดก็ดีหรือการกระทำก็ดีแต่เพราะว่ามันตั้งต้นมาตั้งแต่จิตใจแล้ว
ลึก บ้างแต่พอเรา แต่พอเราได้ เข้ามาแล้วจริงๆนะคะ หายเหนื่อยเลยแหละ หายเหนื่อยเลย
จิตใจเนี่ยนอกเหนือจากเราเชื่อว่าเจ้าพ่อพญาแลเป็นเจ้าเมืองที่คอยปกปักรักษาเราเราเชื่อว่าพระธาตุชัยภูมิเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทำให้เราได้นึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วเนี่ยนอกจากนั้นการที่เรากราบไหว้สิ่งใดก็ตามได้ในอีกด้านมาด้วยจิตใจที่เบิกบานเดินขึ้นมาด้วยใจที่
ฟังดู เจ้าพ่อพญาแลค่ะสาธุ เริ่มแรก
มุ่งมั่น ที่จะมาดูมาเห็นพระธาตุชัยภูมินี่แหละท่านได้เดินทางมาถึงแล้ว
ก็มาทำบุญช่วยวัดก่อนนะคะ บูชาดาบพวงมาลัย
มาเห็นสถานที่แล้ว
ถวายเจ้าพ่อพญาแล
นะโยมนะ
ตามกำลังศรัทธาค่ะ
ท่านใด
อืม
อยากจะทำตามกำลังศรัทธาก็ได้นะทำตามกำลัง
โอ้ยพวงมาลัยก็ไม่ได้จับ
อยากได้มีดดาบไปบูชาตามกำลังศรัทธามีดดาบธูปแล้วก็พวงมาลัยเป็นเครื่องสักการะบูชาสมภารเจ้าพ่อก็เดินตรงเข้าไปจะได้รับ
นะคะ คำสักการะเจ้าพ่อพญาแล
เครื่องสมภารบูชาเจ้าพ่อก็จะติดทางด้านหน้าเจ้าพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพื่อ รำลึกนึกถึงคุณงามความดีขอพร
อิมินาสักกาเรนะตังชยภูมิธานิยานัง
ขอพรจากเจ้าพ่อพญาแล เจริญพรนะทุกท่านนะ
ปัทมะอิสสะ
โยมพ่อทุกท่าน
ริยะปุริสาคุณังอภิปูชยา
ค่อยๆเดินขึ้นมาสู่พระธาตุชัยภูมิ
มิชยภูมิ
ต่อแถวเสร็จแล้วได้ยินเสียงก็เดินขึ้นมา
ธานิยานัง ปัทมะอิสสะริยะปุริโสมหิติโกเม
ท่านใดมาแล้ว กำลังกายก็คือเดินขึ้นมานิมนต์นะโยมนะหาที่นั่งก่อน
อนุ รักขันตุอโรคาเยนะสุขินะจะ
นั่งได้เลยนะตามม้านั่ง
อภิลาภาสถาโสถีภวันตุเม
ต่างๆตามที่นั่ง มาโยมเหนื่อยก็มีนะโยมนะ
สาธุสาธุสาธุ แล้วเรา
คือมองทางใกล้เลย
ก็ขอพรจากท่านได้เลยค่ะ
อย่างไรชัดเจนเลยนะโยมนะไปนั่งถ่ายรูปก่อน
นี่แหละ
นะหรือท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวเช้ามา
พญาภักดีชุมพลนะคะ เจ้าพ่อพญาแลค่ะ
มีร้านค้าสวัสดิการ
แล้วจากนั้นเราก็เอาของไหว้
มีร้านค้าสวัสดิการข้าวจี่รสดั้งเดิมนะโยมโน้
ของบูชา แต่
ได้รับประทานข้าวจี่ร้อนๆหอมๆเอากับความหวนรำลึกถึงอดีตนะโยมนะ
เริ่มแรกก็คือ ถอดเกิบค่ะ ถอดรองเท้า
เอาว่ากองไทยเอาไข่มาเอาข้าวมาทาไข่
<laughs> ถอดรองเท้านี่ค่ะ อ่า
ข้าวคือกำลังไข่ไม่ลืมมือนะโยมนะ
พระยา ภักดีชุมพลสาธุ
ตอนนี้กำลังยิ่งแต่ว่ารสดั้งเดิมของ
ก็ด้วย บุญญาบารมี
อยู่ไม่ธรรมชาติรสชาติข้าวจี่นะโยมนะ
ที่มีนะคะ ก็ได้ขึ้นมากราบไหว้ท่านสาธุสาธุสาธุ
เพราะเป็นรสชาติที่หา รับประทานได้ยากแล้ว
สาธุค่ะ
เออเป็นบรรยากาศ
จับเท้าสาธุสาธ
มันไม่ใช่แค่ความอิ่มท้องมันอิ่มใจด้วยนะโยมนะเพราะว่าเรา
ุ อ่าสาธุสาธุ
ได้ทานข้าวจี่แล้วเราได้นึกถึงความดีของเรา
อ่า
คุณปู่ย่าตายายได้จี่ข้าวให้เราในการดีมากเลยนะทั้ง
และจากนี้นะคะ เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันค่ะ
กาแฟ
ไปดูพระธาตุ
มีข้าวแกงมี
ไปดูพระธาตุข้างบนกันนะคะ
นี่บรรยากาศของการมาวัดมันก็เป็นการได้ของความเป็น
ไป ขึ้นไปด้วยกัน นี่คือชั้นสองนะคะ ชั้นสองของพระธาตุชัยภูมิ งาม โอ้ยสวยจังเลย อ๋อ ก็จะมี ภาพเขียน ประวัติต่างๆ อืม ก็เป็นชุมชน ของภาคอีสานเราก็มีการ ร่วม การทำบุญเข้าวัด มีการละเล่น มีการร้องรำทำเพลง มีกระทั่งการแห่ บั้งไฟพญานาค โอ้ เยอะแยะเยอะแยะ สวยค่ะ สวยสวย โอ้ งดงามมาก คำเดิม ด้วยบุญญาบารมีที่มี ที่เราไม่มา แล้วก็น้องชายค่ะ อีกแล้วครับท่าน น้องชายนะเป็นคนบอก แต่ว่า เสียดายที่น้องไม่ได้มาด้วย เพราะว่าน้องเขาเป็นไข้ค่ะ ตะกี้แล้วก็โทรหาพี่อยู่ แต่สัญญาณไม่มี อืม งาม อ่า แล้วเราก็จะขึ้นไปที่ที่ชั้นบนสุดเลยนะคะ เอ๊ะ จะเรียกว่าชั้นที่เท่าไหร่เนาะ <laughs> สวย ฟ้าน่ะมืดแล้วนะคะ ฟ้ามืดฟ้าครึ้มแล้ว แต่ว่าก็เหมือนกับว่าท่าน ยังรอเพื่อจะให้อนิต ได้ขึ้นมา ชม บรรยากาศสวยๆ อ๋อ ด้วยความรีบเร่งวันนี้ก็เลยมากันแต่เช้า งามเหลือเกินค่ะ อ่า ก็จะเป็น ศิลปะผสมนะคะ ระหว่าง ล้านนา ก็จะมีมุม ถวายบุญกับพระนะคะ พระสงฆ์ท่านก็จะมา โอ้ยงามมากค่ะอ๋อ มีพระต่างๆ ชมความงดงามด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่า ลูกยังมีบุญญาบารมีที่จะได้มากราบไหว้อีก ลูกขอมาอีกสักสองครั้งนะคะ เป็นอย่างต่ำ งามเหลือเกิน งามมาก
นี่ ทำไมมันเสีย
งามมาก บนยอดเขาเลยนะคะ อืม พระธาตุ ก็จะขอมาอีก อ่า อย่างต่ำสองครั้งนะคะ งามมาก ครั้งนี้ก็มาด้วยความรีบเร่งค่ะ เพราะมากับ ผู้เฒ่าผู้แก่ ท่านก็บ่นว่าเหนื่อยและกลัว เพราะว่าอาจได้ขึ้นเขา แต่ จะว่าเราไม่ได้ เพราะว่าเรา เป็นคน ชอบเข้าวัด ถึงแม้ว่าจะไปยากแต่ลำบาก เราก็ไป ผู้หญิงเข้าก็ได้เหรอ สาธุ สาธุ เข้าทางไหนนะเนี่ย เข้าไปไหว้พระธาตุข้างในกัน อือหือ ไม่ได้ห้ามผู้หญิงสาธุ อืมตา อืมสาธุ สาธุ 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 สาธุ
อ๋อก็ทางนี้แล้วมันเป็นอันเดียวกันเนาะ อีกถุงนึงมันก็จะหลง
ลงไปแล้ว <laughs> งามมากค่ะ สัญญาว่าเราจะมาอีก สัญญาว่าจะมาอีกนะคะ งามจังเลยค่ะ งามจัง งามจัง พระยาภักดีชุมพล